สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกัน ฟังจากเสียงที่เราโขกขนมปังให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะคะ ก็รับรู้ได้เลยว่าเรามีขนมปังที่ทั้งแข็งแล้วก็ทั้งแห้งอยู่ อันนี้เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ปกติเขาก็จะไม่ได้นุ่มมากอยู่แล้วนะ ก็จะมีความแข็งๆหน่อย แต่อันนี้มันแข็งเกินเพราะว่าเราอาจจะเก็บไม่ดีเท่าไหร่ ลมเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันกลายเป็นขนมปังที่ไม่อร่อยอีกต่อไปนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาเขามาทำเป็นขนมปังกรอบเนยน้ำตาล ยิ่งแบบแข็งๆแห้งๆอย่างเงี้ยยิ่งดีนะคะ เพราะว่าขนมปังกรอบมันต้องกรอบๆแห้งๆเนาะ ก็ถือเป็นการเอาขนมปังที่ยังสามารถใช้ได้มาทำให้กินอร่อยได้มากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราตัดเขาเป็นชิ้นๆกันก่อนนะ เป็นแผ่นบางๆได้ยิ่งดีนะคะ ปกติถ้าเราหั่นขนมปังต้องเป็นมีดฟันเลื่อยนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายบ้านก็ไม่น่าจะมีติดบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้มีดธรรมดาหั่นค่อยๆสไลด์ อย่ากดลงไปนะ ไม่งั้นมันจะหักหมดนะคะ นี่ หั่นให้ได้ประมาณนี้นะคะ เป็นแผ่นบางๆได้ยิ่งดีนะ ถ้าเป็นมีดฟันเลื่อยมันจะสะดวกกว่า แต่ไม่มีไม่เป็นไร แบบนี้นะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็มาเรียงใส่ถาดอบเอาไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะค่อนข้างแห้งแล้วนะคะ แต่เราก็จะอบไล่ความชื้นอีกนิดนึงนะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศา แต่ว่าถ้ามันแห้งมากๆอย่างของเราเนี่ยก็สัก 120 ก็พอเนาะ 120 องศานะคะ ประมาณ 10 นาที แล้วเดี๋ยวเอาออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยทาเนย แล้วก็ค่อยเอาเข้าไปอบใหม่กันค่ะ และในช่วงที่เรากำลังอบขนมปังนะคะ เราก็จะมาทำตัวเนย เนยของเราวันนี้นะคะ เราใช้เนยเค็มค่ะเพื่อนๆ ทั้งหมด 120 กรัม ที่เราชอบใช้เนยเค็มเพราะว่ามันนัวกว่านะ แล้วเราก็ไม่ต้องคอยมาเติมเกลือเองด้วยนะคะ ใช้สะดวกดี แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 20 กรัมค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลไอซิ่งธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบน้ำตาลทรายแดงมากกว่า เพราะว่ามันหอม แล้วก็มันไม่ได้หวานแหลมขนาดนั้นนะคะ เราก็จะเอาเนยกับน้ำตาลเนี่ยนะมาคนให้เขาเข้ากัน ไม่ต้องใช้ที่ตีหรืออะไรเลยนะ ใช้ช้อนธรรมดาก็ได้ ไม้พายก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆเราก็คนจนเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแบบนี้เป็นอันเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราเอาไปทาบนขนมปังที่อบเสร็จเรียบร้อยกันค่ะ นำเอาเนยนะคะ มาทาลงไปบนขนมปังให้ทั่วแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ทาเนยเรียบร้อยละ ก่อนที่เราจะเอาเข้าอบนะคะเพื่อนๆ เราจะโรยหน้าเขาด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะ ก็คือโรยไปได้เลยแบบนี้
หลังจากที่เราโรยน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าอบกันเลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศานะคะ ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที หรืออาจจะบวกลบมากกว่านี้อีกนิดหน่อยแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ ก็เราอบเป็นไฟบนไฟล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาเข้าอบกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ หอมมากนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังที่กรอบมาก แล้วก็มีความแบบว่า เคลือบไปด้วยเนยด้วยน้ำตาลนะคะ อร่อยมาก ใครที่มีขนมปังที่แข็งโป๊กแบบว่าตากแดดตากลมจนมันแข็งแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้ง เอามาทำเมนูนี้อร่อยมากเก็บไว้กินได้หลายวันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราพักเขาไว้ให้เขาเย็นตัวแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็น เมนูนึงที่เราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ มีขนมปังแข็งๆอยู่นะคะ ก็ลองไปทำกันดูอร่อยดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ